จากสถานี Sounzan เมื่อกี้ Sounzan เราก็จะต้องขึ้น ropeway ต่อไปอีก ไปยังสถานี Gora แล้วหลังจากนั้นก็ไปเดินเที่ยวเดินเที่ยวเสร็จ เอ๊ะ เราจะไปไหน เราจะต้องไปอันไหนอะ Gora หมดเลย เราไปได้ อ๋อ มันเป็นประตูแน่เลย มันจะต้องเป็นลำยาวๆเหรอ อันนี้ก็ได้ เออ ลงไปตรงนู้นนะคะ อันนี้น่าจะเป็น Cablecar ที่เป็นเหมือนรถบัส
รถรางปะ
รถ
รถราง
รถราง รถราง นี่กำลังขึ้นมาแล้ว แล้วก็มีประตูยาวๆหลายประตู กำลังขึ้นมาแล้ว กำลังหมุนแล้ว อ่ะ Sounzan เพื่อจะไปยัง Gora
วันนี้เรานั่งหลายรถมากนะคะ
หลายรถ
รถไฟ รถบัส
เรือ เดินทางครบทุกแบบเลย
เรือ
เดิน
ก็ Cablecar ไม่ใช่อะไรนะ walkway
โรปเวย์ กอนโดล่า เขาเรียกว่ากอน <laughs> เรียกว่ากอนโดล่า ก็อันนี้จะเป็นอีก ค่อยๆขึ้นมาแล้วอ่ะ